ว่าไงกินพืชอยู่นะเห็นไหม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ คลิปนี้พา พาเด็กมาดูไดโนเสาร์ครับ ที่สนามบินสุโขทัยครับ ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
กลัวมากอะแม่ดู
<laughs>
มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
น่าจะทำมาจากไฟเบอร์ครับ
นิโก้เวสทำอะไรคะน่า
จับไดโนเสาร์
โอ้ไดโนเสาร์ชื่ออะไรอ่ะ
ทีเล็ก
ตรงไหนคะไหนพาไปดูหน่อยลูก
มีหลายโซนมากครับ พาเด็กมาเที่ยวครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ อากาศวันนี้เย็นสบายครับ แดดไม่ร้อนเท่าไหร่ จริงๆมีโซนด้านหน้าอีกครับ
อย่าไปทายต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 าย
นะ ได้ยินเสียงเคาะเป็นไฟเบอร์ครับ โครงด้านในน่าจะเป็นโครงเหล็ก
โก้อย่าไปทำร้ายเขา เอาเร็วๆลูกออกมา
<laughs>
เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปให้แล้ว พี่โก้ออกมาก่อน
อยู่ในท้องไดโนเสาร์
โก้ออกมาลูกเล่นออกมาดีๆเดี๋ยวมันล้ม ตัวใหญ่แบนแป้นแต่เลยนะ
ตัวใหญ่
เดี๋ยวจะเข้าไปชม โซนที่เป็นสัตว์ครับ ตอนนี้ให้เด็กมาดูไดโนเสาร์ก่อน
สองสาม ทำอะไรกันคะน่า
ไดโนเสาร์
โอ้แล้วหนูไม่กลัวเขากัดเหรอ
ก็จะมีป้าย
โอ้ไหนเขาไปทำอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นแหล่งที่พบครับ
โอ้โห
โคราช ราชสีมาซอรัส สุรนารี จริงๆสุโขทัยนี่ก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะครับ แต่ว่า มันไม่ใช่ทางผ่านครับ ต้องมาแบบเจาะจงครับ ต้องตั้งใจมาครับ มาเที่ยวจริงๆ ที่ท่องเที่ยวเยอะครับ ตอนนี้ก็โควิดก็ซาไปแล้ว
นี่มาดูทีเล็กดีกว่า อ้าวทีเล็กตัวใหญ่ โอ้ทีเล็กตัว
นี่ไม่ใช่ทีเล็ก
พี่ปา ดูนั่นอันนี้มันแรปเตอร์ดูนั่นพี่ปาแรปเตอร์ยืนได้
ออนิโทมิ
นี่อ่ะ
โมซอด้วยนะโอมิโทมิ
พี่ปานั่นในตัวนะนั่นนะ
โมซอโอ
สิ่งก่อสร้างนี่ใหญ่มากครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ละที่นี่
ยังไงทีเล็กอ่ะ
<laughs> <laughs> เมื่อกี้ด้านหน้ามีควายเผือกด้วยครับ เดี๋ยวขากลับมันจะลองแวะดู อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง เดี๋ยวมีล้ม <laughs> เดี๋ยวน่าจะมีล้มครับ นู่น <laughs> เข้าไปนู่นนะครับ ควายเผือกด้านหน้านี่อ้วนท้วนมากเลยครับ เพราะว่าหญ้าค่อนข้างจะงามครับ หญ้าสวยงามมากครับ
สโตโกซอรัส สเตโกซอรัส เป็นไดโนเสาร์ที่มีแผงหนาม
ถ้าตั้งใจมาเที่ยวนี่ไม่ผิดหวังครับ
ฉกออกมาเรียงตัวต่อกันบนหลังถูกต้องไหมใช่ตัวนี้ไหมเนี่ยมีแผงหนามออกมาเนี่ย
สำหรับ จังหวัดสุโขทัย
ใช่
ตั้งแต่หัวจรดหางปลายหางของมันยังมีหนามแหลมเหมือนหอกติดอยู่อีกด้วย เมื่อไดโนเสาร์กินเนื้อเข้ามาใกล้มันจะแกว่งหางไปรอบๆ เพื่อป้องกันตัว สเตโกซอรัสเดินสี่ขาภายในป่า เดินหน้าไม่มีฟัน
มีผิวไว้แล้วไม่มีไอ้ตัว
มันจึงเลือกกินเฉพาะยอดใบไม้อ่อนเมื่อถ้าเทียบกับขนาดตัวแล้ว พวกมันเคลื่อนไหวค่อนข้างช้า
เอาฮิตเร็ว เอาฮิตเร็ว
และมีสมองขนาดเล็กใน
อย่าเพิ่งวิ่งนะ
เอางูมีช้างด้วยนะ
อย่าวิ่งรถมา
มัน
เดี๋ยว
นั่นสิ
เดี๋ยว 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 รอให้รถไปก่อน
ทำไมงูมาชี้ตัวมานั่งช้างกินเนื้อ
ตัวนี้น่าจะกินเนื้อนะ
รอให้รถไปก่อน
แน่ ตัวนี้กินเนื้อแน่ๆ
รถมารถมา
แรปเตอร์ แรปเตอร์
อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง ดูตรงนี้ก่อน
ห้ามถอยหลังนะลูกรถ
ดูตรงนี้
หนู
เดี๋ยวค่อยไป
ไม่
อ่ะเดี๋ยวไปกับแม่ตัวดูฮิวโก้กับ
ไอ้มีหมาด้วย
ไปทางนี้ก็ได้เนี่ย
ฮะ
ไปทางเนี้ย
เออไปทางนี้ไปทางนี้
ไหล ไหล ยังอ่านไม่ออกนี่
ต้องคอยจับเด็กครับ อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง เดินธรรมดาก็พอ บอกว่าอย่าวิ่ง <laughs> จระเข้
ไซโคโตซอรัส
เขาไม่ได้ให้ขึ้นนะ
ขึ้นไม่ได้นะ
ลง ลง
ลงลูกลงลงลง
เออโลโต
โลลงลง
มันมันขี่ไม่ได้
เขาไม่ได้ให้ขี่
เฉยๆโอ้ยตัวนั้นตัวนิดเดียวเอง ไหนตัวนี้
อย่าจับ
อาภาเจอคิงคอง
ดังมากเลย
<laughs> ปลดปล่อย
มันไม่แหลม
แหลม
ไม่แหลม มันเป็นมาดูตัวนี้ดิ ไปดูตัวนี้ดูตัวนี้ตัวนี้ดิดูก็ดูนั่นดิบังไฟ
ปล่องไฟอะไรแล้ว
บังไฟดูตัวนี้นะ
เออพอตีพี่เปาเดินอ่านเลยพี่เปาได้ความรู้อะ
อ่านได้ตัวหนึ่งแล้ว ต่างไฟต่างไฟ ต่างไฟ สอง
งานปั้นไฟเบอร์นี่สวยงามครับ
นะ
สวยงามมากครับ
ได้สองตัวแล้วอ่ะ ทีเล็ก
สมจริง
ปั้นหนึ่งทีเล็กไม่สามตัวแล้ว
สมจริงมาก
โอ้ พ่อคอยาว โอ้ พ่อคอยาว ให้ทีเล็กตัวจริงเนี่ย
อย่าเข้าไปใกล้ เขากำลังสร้างอะไรอยู่ อย่าเข้าไปใกล้
อุ้ยคุณสอนมากเพราะมันดูน่าสิมันดูตอนรัก
อย่าเข้าไปใกล้ เขากำลังสร้างอยู่
เฮ้ยเพราะนั้นดูนั่นสิบังไฟ
<laughs> ปล่องไฟอะไรเหรอ
บังไฟ
หืม
เพราะนั้นมีลิงอยู่ในน้ำ
โอ้จระเข้ตัวใหญ่
ไหนวะ
นี่ไง นี่แหละจระเข้ของจริงเลยเนี่ย
ไหนวะ จระเข้ อุ้ยจระเข้
<laughs> ใช่ไหม
จระเข้อังปากกว้างมากเลยเพราะมัน
กลัวไหม
มันมีความ
น่ากลัวไหม
น่ากลัว
มาดูดิ
น่าป้า
จระเข้อย่างเหมือนเลยครับ ไฟเบอร์เหมือนกัน
โอ้ยจับลูก
มันใหญ่กว่า
เดี๋ยวมันล้มมาทับโน่นนี่เวทตัวอะไรตัวใหญ่เลยเนี่ย
มันมีตัวอะไรใหญ่กว่าอันนี้ตาพา จระเข้ ชาละวัน
โมตาซอรัสอะ
ทีเล็กซอซา
คนเข้ามาเยอะมากครับ
หนูเคยขี่หลังมันด้วยพา
ตัวเนี่ย
ตอนมันใหม่ๆอ่ะ
เดี๋ยวมันแตกนะโก้ น่ะ เห็นไหมมีรอยแตกเห็นไหมเนี่ย เนี่ย
เนี่ย
มีรอยแตกเลยน่ะ
ไปยังอ่ะพาแล้วใครมาขี่
หมดแล้ว
ไป
ไป ไปเข้าสวนสัตว์กันได้แล้ว
มา เอาเลย ว้าดูปากมันดิ
แล้วก็วางไว้อะไม่ต้องเก็บอะไรมานะ
ไปเร็ว เก็บไปทิ้งขยะเลย
อะไรอะ
เก็บได้ก็เอาไปทิ้งขยะเลย เอาใส่กระเป๋าไว้
แล้วก็อยากไหน
ก็ใส่กระเป๋าไว้ กระเป๋ามีไว้ทำอะไรเหรอ ใส่ขยะไป ไป
มันมีอยู่ที่ประเทศไทยด้วยอะ
ถือว่าสวยงามครับ ไป ใส่กระเป๋าไป ไม่ต้องวิ่ง เดินธรรมดาก็พอ เดินข้างนอกนี่
ไปหาแม่พา
ไม่ต้องวิ่ง เดินธรรมดาก็พอ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวนี่ น่าจะดีครับ เพราะว่าสุโขทัยก็อากาศหนาวเหมือนกันครับ ไม่ได้ร้อน ช่วงหน้าหนาว
ไป แต่มันตัวใหญ่มากเลยนะพา
เดี๋ยวจะล้มอ่ะ
ไปก็
มาเร็ว
สยามโมไทยรัน รัฐ สามเอนติส ยาวหกจุดห้าเมตร
เออฟังพี่เปาได้ความรู้น่ะ ยาวต้องหกจุดห้าเมตร
สกลนครอุดรธานีและ นครราชสีมา เจออะอาภาที่ประเทศไทยเจอโคตรเยอะเลย เจอที่ชัยภูมิด้วย อาภา ควายเหรอ
ทำไมเขาไม่กระดุกกระดิกเลยอ่ะ
ปั้น
<laughs> ไปร้อนแล้ว เร็ว
หนูอยากไปดูสวนสัตว์หนูอยากไปดูสวนสัตว์
ไปดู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 สวนสัตว์เข้าไปข้างในไปนั่งรถดู
แล้วป้าปุ๋ยอะ
ยีราฟไปไหม ปุ๋ยร้อนที่รถแล้วเพราะปุ๋ยไม่ไหวร้อน
ปุ๋ยช้างด้วย อาภาหนูเจอช้าง ช้างเหรอรู้แล้วก็มันรู้แล้ว พี่เปา ไปกันดิ พี่เปา ว่าอะไร อาภาปราสาททอง ปราสาททองเฮ้ยมีอะไรด้วย มีหมา อุ้ยมีลิง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวไว้มาชมกันต่อในคลิปต่อไปครับผม
พี่เปาอ่านพี่
สวัสดีครับ
ก็ไม่รู้